สวัสดีตอนเช้านะที่สวนนันทนา นะเป็น แลนด์มาร์กนะแห่งใหม่ใน เขต ตัวเมืองขอนแก่น นะฮะอยู่ใกล้ทางเลี่ยงเมืองนะฮะทำเป็นสวนอาหารแล้วก็ทำเป็น สถานที่พักผ่อนนะฮะ มี พระพุทธรูปนะฮะ พุทธศาสนาเชื่อมโยงกับความเชื่อทางศิลปะวัฒนธรรมเรื่องพญานาคนะฮะ ก็สร้างศิลปะออกมาได้สวยงาม นะครับผมนะ ใครแวะผ่านขอนแก่นก็ลองแวะมาเยี่ยมชมนะสวนนันทนานะอยู่ทางเลี่ยงเมืองตำบลศิลาในจังหวัดขอนแก่นครับผม นะพื้นที่บางส่วนสร้างเสร็จแล้วหลายๆส่วนก็กำลังอยู่ในระยะของการก่อสร้างนะครับผมนะฮะ ครบ 360 องศา นะฮะ ก็ดีงามตามท้องเรื่องของจังหวัดขอนแก่นครับผม สวัสดีครับผม